สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ โอ้ เขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ เขารอคอยวันเวลาที่จะได้อยู่เคียงข้างกับคุณ เป็นคู่รักนะคะ ในฐานะคู่รัก ในฐานะคนรัก แบบเปิดเผย แบบจริงใจ แบบที่ คุณสองคนรับรู้ โลกรับรู้อะไรแบบนี้ เพียงแต่ว่าต้องรอเวลานะ เออ เรามองดูว่าเขารอ รอจังหวะ รอเวลา อืม รอแบบมีเป้าหมายด้วย ไม่ใช่ว่าแบบ เออ รอไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเหมือน เหมือนรู้เป้าหมายอยู่แล้วว่าในวันหนึ่ง สักวันหนึ่งคุณกับเขาจะต้องได้อยู่ด้วยกัน สักวันหนึ่งคุณกับเขาจะต้อง ได้ลงเอยกัน ได้เป็นคนรักกัน อืม ไม่ว่าสถานการณ์อะไรตอนนี้ที่ ที่เป็นอยู่นะคะ เขาคิดที่จะเคลียร์ คิดที่จะจัดการให้ ให้มันจบ ให้มันสิ้น ให้มัน ราบรื่น เพียงแต่ว่าอะไรๆเนี่ยมันอาจจะต้อง ต้องรอเวลาเป็นตัวช่วยด้วย คือถ้าคุณกับเขามีปัญหาอะไรกันอยู่เนี่ย เขาจะเคลียร์ เขาจะคุย เขาจะจัดการนะ หรือว่าถ้าเขามี ช้อยส์ มีตัวเลือก หรือมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเคลียร์ให้หมดให้สิ้น จะไม่ให้มีปัญหาคาราคาซังอะไร ที่มันจะทำให้มาเป็นปัญหากับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคต อืม ตั้งใจที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ ตั้งใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบ แบบคลีนคลีน แบบอยากจะลงเรือลำเดียวกัน อยากจะไปต่อด้วยกัน อ่า เขากำลังพยายามปรับ พยายามเปลี่ยน ใช่ กำลังเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เลยด้วย เขาปรับตัว บางคนอาจจะเป็นเรื่องของลักษณะนิสัยใจคอนะคะ ที่เขากำลังเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การย้าย ย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐานที่อยู่ กรณีของ บางคนบางคู่ คือเขาอาจจะเป็นคนทางไกลอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาอาจจะย้ายมาอยู่กับคุณก็ได้ หรืออาจจะเตรียมการ เอาไว้ support คุณเพื่อให้คุณย้ายไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเรื่องของการปรับเปลี่ยน มีปรับจูนแก้ไขอะไรบางอย่าง หรือว่าถ้าคุณกับเขาเคยมีประเด็นกันมาก่อนในอดีต เคยมีปัญหาอะไร คาราคาซังกันอยู่อะค่ะ เขาจะเคลียร์ เขาจะปรับ เขาจะแก้ไข ในเรื่องนั้นๆ เป็นการเคลียร์ครั้งยิ่งใหญ่แบบพลิกหน้ามือหลังมือเลยนะ อืม อืม เขา เขารู้ว่าคุณเนี่ยอาจจะ ไม่แน่ใจหรือกังวลใจในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่ว่าเขาอยากจะบอกกับคุณว่า เอ่อ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะยากเย็น มันจะลำบากแค่ไหน แต่ว่าเขาอ่ะจะอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะไม่ปล่อยมือคุณไปง่ายๆ เขารู้ว่าคุณเองก็ไม่มั่นใจ เขา เขารู้ว่าคุณเองก็ไม่ชัวร์ แล้วก็มีความลังเล แต่ว่า ไม่เป็นไรนะ ทำใจให้สบาย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วเดี๋ยวทุกอย่างอ่ะ มันจะ มันจะชัดเจนเอง เดี๋ยวคุณจะเห็นเอง เพราะยังไงเนี่ย เขาคิดเอาไว้อยู่แล้ว เขาตั้งใจเอาไว้อยู่แล้ว แผนการของเขาคือ ไม่ว่าจากนี้ไปนะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะยาก มันจะลำบากแค่ไหน เขาก็จะไม่ ไม่ทิ้งคุณ จะไม่ปล่อยคุณไป อืม ต่อให้ ตัวเขาเอง ยังไม่รู้วิธีว่า จะแก้ไขสถานการณ์ แก้ไขปัญหาข้างหน้ายังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่รู้อย่างหนึ่งก็คือ เขาจะอยู่กับ เขาจะอยู่ข้างๆกับคุณ จะไม่ปล่อยมือคุณ อืม เขากำลังพยายามสร้าง สร้าง สร้างอะไรบางอย่างอะค่ะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง กำลังอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินของเขาก็ได้นะ การสร้างตัวตนอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อ เพื่ออนาคต เพื่อความสุขความสบายของคุณและเขาในอนาคต เขาอยากจะดูแลอยากจะปกป้องคุณ อยากจะเป็นผู้นำ อยากจะทำให้คุณมีความสุข และเขาค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆกับความสัมพันธ์นี้ อืม ค่อนข้างจะจริงจังมากๆกับความสัมพันธ์นี้ เขามีความรู้สึกที่ เรามองว่ามันเป็น กำลังเหมือนเหมือนคนกำลังที่อยากจะสร้างสร้างครอบครัวเป็นของตัวเองอะ อยากจะแบบ มีความรักมีคนของตัวเอง สร้างอะไรที่เป็นอาณาจักรของตัวเองอะ ที่มีคุณมีเขามีบ้านมีลูกมีครอบครัวเป็นของคุณและเขาอะ นั่นไงเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่ะ เขารู้นะว่าการที่จะมีคุณ การที่จะมีคุณในชีวิตอะ เขาจะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่าง อันนี้ไม่รู้ว่าคุณรู้ไหมนะแต่เขาเขารู้และเขาเองเนี่ย ก็คิดไตร่ตรอง น่าจะคิดมาดีดีดีมากแล้วอะคือคิดไตร่ตรองคิดทบทวนมาดีแล้วแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเขาเลือกคุณแหละ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมเขาช้าจังทำไมเขาไม่ทำอะไรสักทีคืออย่างนี้ เราไม่รู้ว่าคุณรู้หรือไม่รู้ว่าการที่เขาอ่ะจะเลือกคุณ จะมีคุณในชีวิตเขาจะต้องยอมแลกกับบางสิ่งบางอย่าง เขาจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างหรือต้องเดินออกมาจากอะไรบางอย่างหรือใครบางคน อ่าเช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะ เช่นถ้า เขาอยู่ต่างประเทศหรือว่า เป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเขามีชีวิตอยู่อีกที่หนึ่งครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเขาสังคมของเขาอ่ะอยู่อีกที่หนึ่งแต่คุณอยู่อยู่อีกที่หนึ่งอยู่อีกประเทศหนึ่ง ถ้าเขาจะมีคุณในชีวิตแน่นอนคุณคุณกับเขาต้องอยู่ด้วยกัน และคุณอาจจะย้ายไปอยู่กับเขาไม่ได้เขาจำเป็นต้องย้ายมาอยู่กับคุณนั่นหมายความว่าเขาก็ต้องทิ้งบ้านทิ้งเมืองทิ้งสังคมทิ้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่เป็นอยู่อะค่ะแล้วมาเริ่มต้นใหม่ อะไรแบบเนี้ย หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้อ่ะอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ เช่นบางคน บางคนก็เขาอาจจะมีครอบครัว อาจจะมีสามีหรือมีภรรยาอยู่แล้วที่กำลังจะเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ว พอดีว่าก็มารักมาชอบกับคุณแล้วก็ตกลงปรงใจจะอยู่กับคุณเขาก็ต้องไปเลิกไปทิ้ง หรือว่าไปเคลียร์ไปทำอะไรให้มันจบให้มันสิ้นก่อนก็คือต้องไปตัดคนเก่าให้จบก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาอยู่กับคุณ ต้องทำให้มันถูกต้องต้องทำให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจน ซึ่งอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นทั้งแบบเป็นครอบครัว เป็นสามี เป็นภรรยา แล้วก็อาจจะมีลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ต้องทิ้งตรงนั้น เพื่อที่จะมาอยู่กับคุณ เออ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่สำคัญด้วยนะ สิ่งที่เขาจะต้องเสียไปอะค่ะ เป็นเรื่องสำคัญ เป็นสิ่งสำคัญ หรือเป็นคนสำคัญ ในชีวิต แต่เขาก็ คิดแล้วว่า โอเค ไม่เป็นไร ถ้าจะต้องเสียก็เสีย ถ้าจะต้องแลกก็แลก เพื่อที่จะ ได้มีคุณ แล้วเขาก็ค่อนข้างจะคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ ระหว่างคุณกับเขา ค่อนข้างที่จะคาดหวังว่า เออ มันจะเป็นความสุข มันจะมีความสุขกันในอนาคต มันจะต้องดีกว่าเดิม อะไรแบบเนี้ย อืม ประมาณว่าคิดแล้วไตร่ตรองแล้ว หรือชั่งตวงแล้ว คิดว่าเลือกคุณแล้วมันน่าจะดี มันน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ